ว่าจะให้ใส่บาตรหน้าบ้านต้องก็ต้องไปวัด
ทำไมอะ
ก็พระเขาไม่มาพวกเนี้ย
พรุ่งนี้หยุดเหรออ้าวทำไมอะ
เออ
ก็พระวันพระไง
อ๋อเออพรุ่งนี้วันพระ
เออเขาบอกพรุ่งนี้วันพระ
ลืมไปเราก็ไปซื้อผลไม้มาแล้วยังลืมว่าวันพระ
อืม
เออ
ไม่ชอบใจเห็นกล้องไม่ได้ชอบใจเอ้
เออยิ้ม
ย
มาแล้วพามาแล้ว
พระมาแล้วพระมาแล้ว
อยู่กับย่าแล้วไม่งี่เง่าหรอกค่ะอยู่กับแม่ค่ะไม่ได้ยินเสียง
พามา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ไปใส่
แล้ว
พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้ได้ควบนึกว่าจะมาพอดีวันพระอีก
ที่วัด
แล้วคุณอยู่ข้างบนนู้นท่านใช่ปะ
ใช่เหรอ
ขึ้นไปมาจะกัดไหม
ไม่มีมาอยู่
ก็ต้องใส่ใต้ก็ได้นะเดี๋ยวพ่อพาขึ้นไป
อืม
เพราะว่าถ้าลงถ้าถ้าถ้าคนพักก็ลงสลัดก็เก้าโมงอยู่เก้าโมงกว่าๆเออ
ลงว่าหลา เออก็นั่นแหละเดี๋ยวไปใส่ใต้หน่อยกัน
ได้ได้อยู่
ให้ให้ขึ้นนี้ก่อนให้ของเดี๋ยวให้
ได้
ให้ไปใส่บาตร
เดี๋ยวนั้นส่งมาก็แม่งผมเยอะได้
เออ เก็บนะคุณ
เดี๋ยวรับพรก็โยม ยะถีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง
ไป
ยิ้มนะจะเตก.